หมายถึงเท้าเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะอ่าหนูได้อะไรจากการเรียนรู้แบบ Active Learning คะ
ครับเนื่องจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องช้างทำให้จังหวัดของเรามีมูลช้างเป็นจำนวนมากครับพวกเราเลยได้เล็งเห็นว่ามูลช้างนะครับสามารถนำมาต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เราจึงได้ทำมูลช้างเป็นนวัตกรรมชิ้นครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ และนอกจากเราจะได้กระดาษจากมูลช้างแล้วนะคะเรายังสามารถนำกระดาษเนี่ยค่ะ มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปพัด หรือว่าโปสการ์ดค่ะ และในอนาคตนะคะ พวกเราจะมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้แก่นักเรียนในโรงเรียนค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในอนาคตที่เราจะผลิตออกมานะคะ ก็คือแผงไข่นั่นเองค่ะ ทุกบ้านมีแผงไข่อยู่แล้วแน่นอนค่ะ ซึ่งแผงไข่เนี่ยบางบ้านใช้ไปก็อาจจะทิ้ง แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ต่อใช่ไหมคะ แต่แผงไข่ของเรานะคะ มีความพิเศษตรงที่ทำมาจากมูลช้างค่ะ สามารถนำไปย่อยสลายทางธรรมชาติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนประโยชน์นะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานกลุ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ
และพวกเรานะครับยังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ร่วมกับช้าง
อ๋อ
ที่ตอนไปหมู่บ้านช้างด้วยครับ
อ๋อค่ะ
และพวกเรายังเป็นส่วนหนึ่งช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไปหมู่บ้านช้าง และยังมีคลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำและเผยแพร่ทาง YouTube ช่อง Sunday Diary ด้วยครับผม